อุ้ย
เฮ้ยเป็นไรสิพ่อ
อะไรนะ
อุ้ย
ทุเรศทุลังดูสิเนี่ย
เอาอีหนูแม่กินน้ำเยอะไปหน่อยมั้งลูก
เสด็จแม่
อยู่ดีๆแม่รู้สึกปวดฉี่ซะแล้วลูกอีหนู
อุ้ยโอ้โห
ดูสิถึงข่าวพ่อมันเล่นของหนักเลยเป็นไง
อย่าไปยุ่งกับมัน
อีแก้วเนี่ยเป็นแสบจริงๆเลย
โอ้ยอีหนูไปเอาคอมฟอร์ตร้อยมาให้แม่หน่อยสิลูก นะลูกนะ
เด็กตัวนิดนึง
แม่ปวดฉี่มากเลยนะลูก อ๋อเอาไม่ไหวอ๋อ
ไม่ไหวมันไม่ไหวมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้แม่หน่อยนะแต่แม่รอตรงนี้นะครับ
เอ้า
เอา สรุปจะไปไม่ไปเนี่ย
มาอีกแล้ว
เอาไม่ไหว เป็นลูกแม่ทำไมไม่ดูแลแม่ ไม่งั้นแม่ไม่เลี้ยงนะ ฮะเดี๋ยวแม่ฟาดด้วยเก้าอี้เลยนะ
โอ้ยเสด็จพ่อ
ไปแล้วเจ้าค่ะบอกแม่เจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
รอแป๊บนึงเจ้าค่ะ
เสด็จแม่เห็นไหม มันแกล้งเสด็จพ่อ
ไหนล่ะเร็วๆ
มาแม่มาแล้วเจ้าค่ะคอมฟอร์ตร้อย ใส่ไม่ได้แล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
สงสัยต้องยัดเข้าไปนะพ่อ
โอ้ยดูมันพูด
เดี๋ยวแม่มานะลูกแม่ไปฉี่แป๊บนึงนะลูกนะอย่าหนีแม่ไปไหนนะครับดีมากลูกอีหนูลูกแม่ สะใจจริงๆเดี๋ยวแม่มานะลูกนะ
หัวหน้า
สรุปจะเอาไม่เอา
ไม่ใช่
พร้อมเพย์พร้อมเพย์มีไหม
แม่งไม่น่าเรียกเลยกู จะถามว่าจำ
โอ้ยเบลอย่ายิ้มให้พี่สิ พี่บอกว่าอย่ายิ้มไงเบล
แม่งดูแต่ TikTok
แม่งกวนตีนว่ะ
อดเลยมึงเขาดักทางได้จะยิ้มเขานั่นน่ะ
เบล อย่ายิ้มสิ
จะเยี่ยวก็เยี่ยวมึงห่วงคนอื่นยิ้ม
มึงว่าเขาจำกูได้ไหมหัวหน้า
เห็นไหมน่ะเสด็จพ่อไปทำไมพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
นี่ โอ้ ไปก็ว่าไปผู้ว่า
ขาใครก็ไม่รู้มันติดอยู่บนหลังคา
โอ้ย เยี่ยวไม่ใช่หนังสงคราม จะรู้จะเอาไม่เอา
กูกลับไปดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอบ ไม่ได้ดูโซเชียลเลย
ไอ้โง่ อุ๊ยตายแล้วลืมไปเลยฉี่เสร็จแล้วต้องสลัดก้นก่อน
เฮ้ย
โอ้
แก้ว
ทำไมเจ้าคะ
เลอะเทอะเปิดหูเปิดหน้าเปิดตาหมด ไปเลย
เข้าปากเหรอ รสชาติเป็นไงเจ้าคะ
สกปรก
รสชาติเป็นไง
ไม่รู้
รสชาติเป็นไง
เค็มๆปลาแรมปลาแรม
นี่เสด็จพ่อไปกินเรื่อยนั่นน่ะ
อีหนู
เป็นหวัดนะสิ
อีหนูเอ้ยเอางี้นะลูกนะเดี๋ยวรอแม่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปซื้อรถมาให้5 คันใช่ไหม โอเคนะ เดี๋ยวแม่มานะลูกนะหม่อมแม่เจ้าขาแก้วฝากลูกก่อนนะเจ้าค่ะเดี๋ยวแก้วมาแก้วไปทำธุระสักครู่
ได้เลยลูก
อีหนูเองเป็นลูกแม่มีพ่อแม่มีปู่แต่ว่ามีย่าแต่ว่ามีแม่ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวให้ดีๆนะลูกนะอีหนูเอ้ยเดี๋ยวแม่มานะลูกนะอีหนู
ปิดทอง
สัมปนาพอไหม
โอ้โห ยังของมาขายเว้ย
นี่ขืนเราปล่อยเด็กไว้อย่างนี้เด็กมีหวังตายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอีแก้วไม่อยู่แล้วพาเด็กหนีไปเลย
เอาแล้วครับ
ไอ้หนู
เร็วเข้า
ไปลูกไป
ไปเร็ว
ทุกคนหารู้ไหมว่า
ดีแล้วแก้วมา
ไปลูกไป
มันเป็นแผนการ
ไปลูกไปเร็ว ไป
ของนางแก้วได้
ไปมันมาเดี๋ยว